สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กอวดดีนะคะ วันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดสระแก้ว ที่โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะเขาไม่เพียงแต่จะสอนเด็กๆในห้องเรียนแค่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีการทำให้เด็กๆเนี่ยได้ลงมือทำกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักนะคะ ซึ่งเด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้จะได้ลงมือทำกันจริง ๆ เลย มีความน่าสนใจมาก วันนี้นะคะจะมีน้องๆจากโรงเรียนแห่งนี้พานิวแล้วก็คุณผู้ชมไปดูกิจกรรมต่างๆกัน ติดตามชมกันได้ในรายการเด็กอวดดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูฐานต่างๆ ในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะคะ เราต้องมาพูดคุยกับน้องๆ ที่เป็นแกนนำในการที่จะทำให้ฐานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีการทำแล้วก็วัดผลได้จริงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันค่ะ อ่าด้านข้างนิวเนี่ยนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานี่นะคะ ก็คือน้องๆค่ะที่วันนี้เราจะพากันไปนะคะ ดูตามฐานต่างๆ ที่เขาบอกว่าเป็นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ด้านข้างนิวนี่นะคะก็คือน้องกิ๊กค่ะ ซึ่งน้องกิ๊กนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแกนนำที่จะพานิว แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปชมกัน สวัสดีค่ะน้องกิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องกิ๊กกับทีมงานทุกคนนะคะ พี่นิวอยากทราบจริงๆเลยว่าทำไมเราถึงมีความสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
เพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศยุวเกษตรกรค่ะ
อืม
และโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งมีนักเรียนทั้ง ตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมนะคะ แต่ว่า
อืม
มัธยมของเราไม่มีโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนเราจึงจัดตั้งทำศูนย์ยุวเกษตร เพื่อให้นักเรียนช่วยกันเลี้ยงสัตว์
ทำให้เกิดโครงการอาหารกลางวันขึ้นมา โดยการที่มีการนำพื้นที่ในโรงเรียนเนี่ยมาทำไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์
ใช่ค่ะ ค่ะปลูกผัก
ปลูกพืชอ่าแล้วก็นำมาทำเป็นอาหารให้ให้นักเรียนได้รับประทานกัน
ค่ะ
อ๋อนี่คือแนวคิดที่ว่าทำไมโรงเรียนแห่งนี้จึงมีการทำเศรษฐกิจพอเพียงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่มีแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องๆเองถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะในการที่จะเป็นผู้ปฏิบัติลงมือนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักก็ดีการดูแลสิ่งต่างๆก็ดีเนี่ย ทำไมเราถึงเราถึงลงมาตรงนี้เนี่ยเราเต็มใจลงมาทำตรงนี้ไหมคะ
เต็มใจค่ะ เพราะว่าเราเห็นก่อนกลับบ้านเราจะเห็นครูทุกคนทำความสะอาดคอกหมู ให้ปุ๋ยผักพวกเราก็เห็นครูว่าครูสอนพวกเราเหนื่อยแล้วครูยังมาทำเพื่อพวกเราอีก
อืม
พวกเราจึงเห็นความสำคัญตรงนี้พวกเราเลยมาช่วยคุณครูค่ะ พวกเราจึงจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรขึ้นมาค่ะ
อืมคือในลักษณะของการได้รับการซึมซับคือจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่นะคะต้องบอกอีกนิดนึงนะคะแนวคิดในการสอนนักเรียนที่นี่ของคุณครูทุกท่านนะคะรวมถึงท่านผอ.ด้วยก็คือการปฏิบัติเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ได้ทราบได้เรียนรู้โดยโดยการเห็นเองไม่ใช่ว่าการพร่ำสอนโดยการพูดอย่างเดียวคุณครูทุกท่านนะคะปฏิบัติด้วยแล้วก็อย่างที่น้องกิ๊กบอกไปค่ะพอคุณครูปฏิบัตินักเรียนได้เห็นนักเรียนได้ซึมซับก็มีจิตใจที่อยากที่จะลงมือทำเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วพอเราได้ลงมาทำแล้วเนี่ยเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกก็เหนื่อยนะคะ แต่ทำไปทำมามันก็สนุก เพราะว่าเราเห็นผลผลิตที่เราทำได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเกิดความภูมิใจ
ค่ะ
ที่ผ่านมาหนูได้ทำเพื่อนๆกับหนูได้ได้ทำในส่วนไหนบ้างอะคะ
ทั้งศูนย์เรียนรู้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็แปลงผักด้วยค่ะ ให้ปุ๋ยอะไร
อืมครบวงจรเลย
ค่ะ ช่วยกันทำ เพราะว่าตั้งแต่ป หก ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
อืมแล้วในทีมเราเนี่ยอยู่ชั้นอะไรกันบ้างคะมีมีมีอยู่ชั้นอะไรกันบ้าง
ป หก ถึงม สามเลยค่ะ
คนไหนอยู่ปหกคนไหนอยู่ปหกอันนี้ปหกมหนึ่งอยู่ตรงไหนบ้างคะมีไหมคะมหนึ่งมสองมีไหมมสองมสามมีไหมคะนี่นะคะมสามพี่ใหญ่สุด <laughs> เป็นพี่ใหญ่สุดเลยทีเดียวเห็นบอกว่าเนี่ยนะคะเศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่แค่เพียงอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเด็กๆแบบนี้ค่ะปหกมหนึ่งมสองมสามทุกคนสามารถทำได้นะคะเพียงแค่ว่าต้องลงมือทำบางคนอาจจะคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ถามน้องกิ๊กก่อนเลยดีกว่าก่อนที่เราจะได้ลงมาทำตรงนี้เนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเราคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเราไหม
ตอนแรกก็คิดว่าไกลตัวนะคะ ว่าทำไมครูต้องสอนเราทุกวัน
อืม
แต่พอทำแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อ๋อนำไปใช้ด้วยแสดงว่ามีการนำกลับไปใช้ที่บ้านด้วย
ได้ค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะไม่ใช่แค่ว่าได้มีการลงมือปฏิบัติเศรษฐกิจพอเพียงเห็นบอกว่าได้รางวัลมาด้วยรางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรอะคะ
ค่ะ สานฝันยุวเกษตรกรชนะเลิศระดับจังหวัดค่ะ
ระดับจังหวัดเลย
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นคนดังนะสิคนดังไหม <laughs> นะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนที่น้องๆเขาบอกไปนะคะว่าฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักนะคะเลี้ยงสัตว์แล้วก็เห็นบอกว่ามีโรงเห็ดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะได้ไปดูกันไหมคะ
ดูแน่นอนค่ะ
อ่าดูแน่นอนนะคะเห็นบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ประจำฐานต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเราจะไปเดินดูฐานต่างๆนะคะในเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียงให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนโดยกลุ่มของน้องๆกลุ่มนี้ค่ะเดี๋ยวติดตามชมกันได้ค่ะ ค่ะน้องกิงคะจุดแรกที่จะพาพี่นิวไปดูเนี่ย คืออะไร
ไก่พันไข่ค่ะ
ไก่พันไข่นี่ตรงนี้ป่ะคะ
อืมไข่ โอ้ย อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองค่ะ
อ๋อเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองก่อนเอาเดี๋ยวเราเข้าไปดูนี่มีหนุ่มๆนะคะมาคอยยืนให้ความรู้ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ชื่อโดครับ ชื่อดิวครับ
โดกับดิวนี่เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าชื่อเหมือนกันเลยนะคะอ่ะน้องโดกับน้องดิวไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยค่ะคือตรงนี้ที่เราเลี้ยงไว้เราเลี้ยงไว้ใช้ในการทำอะไรคะตรงนี้
ทำอาหารได้ครับแล้วก็ประโยชน์ของมัน
ทำอาหารได้
นำขี้ไก่ไปใส่ ผัก
อืม
ต้นไม้และดอกไม้ให้มันสวยงามครับ
คือไก่เนี่ยไม่ใช่เลี้ยงแค่เอาไปรับประทานอย่างเดียวนะคะขี้ไก่นะคะยังสามารถที่จะนำไปใช้ในการ เป็นปุ๋ยในการทำเกษตรของเราด้วยอ่าแล้วเรามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างคะตรงนี้
ให้อาหารเช้า เย็น แล้วก็ถ่ายน้ำเช้าเย็นเหมือนกันครับ
อ๋อน้ำน้ำที่ไก่เขากินใช่ไหม
ครับ
ไหนไหนไหนก็มาถึงตรงไก่พันธุ์พื้นเมืองนะไหนโชว์โชว์ในการให้อาหารลีลาการให้อาหารให้พี่ดูหน่อยได้ปะ ดีป่ะอาหารไก่ อ่านี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะน้องกิ๊กมาดูเลยเดี๋ยวเรามาดูนะน้องๆเขาโชว์ในเรื่องของการให้อาหารอันนี้ก็คือกิจกิจวัตรประจำวันของน้องๆเขาที่จะต้องเป็นคนคอยรับผิดชอบดูแลในเรื่องของการดูแลไก่พื้นเมืองนะคะนี่นะคะ ไปดูกันปึ๊บนะคะ อ๋อนี่ก็คือ ให้ในรางในรางอาหารของมันนะคะ แบบนี้ก็คือเรา เราเราเรามาทั้งเช้าเย็นใช่ไหมคะ อ๋อมาดูแลทั้งเช้าเย็นเลยนะคะโอ้นี่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะคือต้องบอกกันนะคะว่าน้องๆเองเนี่ยเขาจะมีการรับผิดชอบกันแบบนี้ค่ะเป็นหน้าที่ของเขานะคะต้องขอบคุณน้องดิวกับน้องโดมากนะคะขอบคุณมากค่ะอ่านะคะไม่เพียงแต่ตรงไก่พันธุ์พื้นเมืองเพราะว่าบริเวณนี้ต้องบอกว่าเป็นบริเวณที่เป็นการทำเกษตรพอเพียงนะคะมีทั้งไก่มีทั้งเป็ดนะคะและที่สำคัญตรงด้านนู้นเนี่ยอันนั้นเป็นเป็นเป็นของอะไรคะน้องกิ๊ก
ใช่ค่ะ ไก่พันไข่ค่ะ
ไก่พันไข่ พันไข่แสดงว่าเป็นเน้นในเรื่องของการเก็บไข่มารับประทานใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องกิ๊กนำพี่ไปเลยนี่นะคะมีน้องๆสาวสวยนะคะรอเราอยู่สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปุ้ย
น้องปุ้ยดูแลในเรื่องของไก่ไข่นี่พี่นิวเห็นว่ามันนี่คืออันนี้คือไข่ที่ได้จากการเอ่อเขาเรียกการเลี้ยงดูของน้องปุ้ยนะคะ เราต้องเก็บไข่ทุกวันป่ะคะ
ไม่ค่ะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ
โอ้เนี่ยอย่างที่พี่นิวเห็นนี่คือจำนวนไข่มันเยอะมันเยอะมากเลยน้องกิ๊กเชิญทางนี้หน่อย จำนวนไข่มันเยอะมากเลยเนี่ยทุกวันน้องปุ้ยก็คือต้องเป็นคนมาเก็บไข่แล้วก็นำไปเข้าโครงการอาหารกลางวันใช่ปะ อ่าในวันนี้โชว์เก็บไข่พี่ดูหน่อยคือจริงๆที่เชิญเลยค่ะที่นิวอยากให้น้องๆเขาเขาทำกิจกรรมให้เห็นเนี่ยนะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเนี่ยทุกๆวันเด็กๆเขาจะต้องมารับผิดชอบแบบนี้ซึ่งเราก็จะคอยเป็นคนมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะอืมแล้วถามน้องกิ๊กหน่อยว่าหลังจากที่เรา
ใช่ค่ะ
เห็นเพื่อนๆทำกิจกรรมแบบนี้รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องดีไหมคะ
ก็ดีนะคะผู้คนก็ได้มีความรับผิดชอบในตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความสามัคคีด้วยค่ะ
อ่านี่ความสามัคคีเกิดขึ้นแบบนี้นะคะนี่การเก็บไข่นะคนหนึงเก็บอีกคนนึงถือเขาเรียกว่ากระจาดในการใส่ไข่แล้วก็ไข่ตรงนี้เนี่ยจะถูกนำไปใช้ในโครงการอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการดูแลของเด็กๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ที่ตั้งแต่น้องกิ๊กบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจเมื่อเขาทำแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือในเรื่องของไข่ก็ดีเรื่องของไก่ที่เขาเลี้ยงก็ดีกลายมาเป็นอาหารกลางวันให้เขาได้อิ่มท้องแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วย
ค่ะ
นี่นะคะอ่ะน้องปุ้ยขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเอาไข่ไปทำอาหารพี่ขอไปชิมหน่อยนะ <laughs> ไม่เพียงเท่านี้ค่ะเรื่องของเป็ดเรื่องของไก่พื้นเมืองไก่ไข่ผ่านไปแล้วเห็นตรงนู้นก็มีความน่าสนใจด้วยด้านนู้นมันเป็นอะไรอะคะเนี่ย
ก่อนเราจะถึงคอกหมูเราต้องไปดูเป็ดก่อนนะ
อ๋อมีเป็ดมีเป็ดด้วยนี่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 ตรงนี้เป็ดเยอะมากเลยแล้วเป็ดตรงนี้เป็นเป็นลักษณะของเป็ดไข่เป็ดเนื้อเป็ดอะไรคะตรงนี้
เป็ดไข่
เป็ด
ทั้งไข่ทั้งเนื้ออยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อคือทานได้หมดนี่นะคะมีมีสาวๆนะคะประจำฐานค่ะ เอ้ยนี่นะคะสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนอ่า ตรงนี้นะคะเห็นบอกว่าถืออาหารเป็ดมาด้วย
ค่ะ
กำลังจะให้อาหารเป็ดอยู่พอดีใช่ไหมคะอ่าเนี่ยเอาตามสบายเลยค่ะให้ได้เลยนะคะนี่แหละ
ค่ะ
เราให้กันทุกเช้าทุกเย็นหรือว่ายังไงคะ
ให้ทุกเช้าค่ะ
อืมให้ทุกเช้าใช่ไหมคะต้องให้ตรงไหนเอ่ยต้องเดินไปให้ตรงไหน อ๋อต้องเดินไปให้ตรงนี้ เออพี่นิวรู้สึกว่าแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะมันเหมือนแบบว่าในในในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมีเออไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
กิจกรรมอะไรที่มันดู มีประโยชน์อะอย่างอย่างที่ว่าอย่างหนูเนี่ยถ้าเกิดถามนะคะระหว่างระหว่างการโอเคเช้าหนึ่งไปเข้าห้องเรียนอย่างเดียวจนเย็นกลับบ้านกับการที่ว่าตอนเช้า มาให้อาหารเป็ดเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยกลับไปเรียนแล้วตอนกลางวันก็มีเวลาว่างก็แวะมาดูเป็ดดูไก่อะไรอย่างเงี้ยหนูชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบแบบที่เลี้ยงสัตว์ไปด้วยทำหลาย ๆ อย่างไปด้วยค่ะ
พี่ถามเด็กๆนิดนึงทำแบบนี้สนุกไหมคะ แสดงว่าทุกคน happy กับการทำกิจกรรมแบบนี้ เศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราใช่ไหมคะ นี่นะคะเป็นเขาต้องบอกว่าเนี่ยค่ะเป็นเป็นเป็นความคิดแล้วก็กิจกรรมของเด็กรุ่นใหม่นะคะที่สามารถทำเองได้เห็นบอกว่าน้องๆโรงเรียนนี้นะคะได้มีการนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ที่บ้านด้วยเชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ดูรายการอยู่เนี่ยบางคนนะคะอาจจะแบบว่า เป็นเป็นเด็กเป็นเด็กในเมืองอะเนาะเป็นเด็กในเมืองอาจจะไม่ได้ได้มีความมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้แต่ว่าอย่างพวกน้องกิ๊กแล้วก็เพื่อนๆที่คอยให้ความรู้เราเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเนี่ยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็มีกิจกรรมที่สนุกสนุกในการที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับการเรียนด้วยแล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นอาชีพได้ในอนาคตอีกด้วยเดี๋ยวยังไงเราไปดูกิจกรรมตรงหมูเลยค่ะอ่ามาเลย เอ้ยตรงนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ให้เห็นเป็นคอกหมูนี่น้องๆกำลังทำอะไร
ทำความสะอาดคอกหมูค่ะ
อ๋อนี่คือการทำความสะอาดก็เป็นหน้าที่ของของน้องๆที่ดูแลคอกด้วยใช่ป่ะสวัสดีค่ะ นี่หนูกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ล้างคอกหมูค่ะ
ล้างคอกหมู โอ้โห นี่นะคะ ดูหมูดูหมู นี่อีกคนล้างคอกนะคะ อีกคนให้อาหารนี่นี่ นี่ให้อาหารหมูด้วยนะคะ
ก่อนที่เราจะให้อาหารนะคะ เราต้องทำความสะอาดคอกให้สะอาดก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่มีเชื้อโรคเวลาหมูกินอาหารจะได้ไม่เป็นโรคด้วย
อ๋อ นี่คือคือสิ่งที่น้องๆเขาจะได้เรียนรู้ในการทำจริงนะคะ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นคนที่ลงมือทำเนี่ยก็จะไม่ทราบ
ใช่ค่ะ
บางคนก็เอ้ยให้อาหารไปเลยก็ได้ไม่เห็นจะต้องคำนึงถึงเรื่องความสะอาดเลย แต่ว่าตรงนี้เขามีความการเรียนรู้ว่าต้องทำความสะอาดคอกก่อนนะ แล้วก็ค่อยให้อาหารแล้วซึ่งตรงเนี้ยเห็นบอกว่ามีพิเศษนิดนึง มาคอกหมูแต่ว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นเพราะอะไรอะคะ
เพราะเราทำน้ำหมักชีวภาพของเราเองนะคะ นอกจากจะใช้ในคอกหมูเรายังทำในห้องน้ำด้วยค่ะ
เนาะเป็นการดับกลิ่นนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
จึงทำให้คอกหมูที่นี่เนี่ยเป็นคอกหมูที่สะอาด แล้วก็มีความน่าสนใจที่น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เองในการทำสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วย ตรงนู้นยังมีอีกค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ อุ้ยจุดนี้เป็นจุดอะไรคะน้องกิ๊ก
เรือนเพาะเห็ดค่ะ
เรือนเพาะเห็ดแสดงว่าข้างในก็ต้องมีเห็ดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเข้าไปดูกันหน่อยสิ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะน้องกิ๊กพามาในเรือนเพาะเห็ดนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยเขากำลังดูแลเห็ดของเขาอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นเรือนเพาะเห็ดเป็นเห็ดชนิดไหนคะ
เห็ดนางฟ้าค่ะ
เห็ดนางฟ้า แต่คุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะไม่เห็นมีเห็ดเลยคือเขาเก็บไปแล้วนะคะ เห็ดเพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านี่เรามาถ่ายในช่วงช่วงบ่ายๆแล้วเลยไม่ค่อยได้เห็นดอกเห็ดสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ยังมีพอพอมีหลงเหลืออยู่นะคะ นี่อย่างตรงนี้ใช่ไหมคะดอกใหญ่มาก แสดงว่าน้องๆเองเนี่ยก็เคยได้รับประทานเห็ดจากโรงเห็ดนี้แล้วใช่ไหม ค่ะ แล้วเรามีความภูมิใจไหมคะเราดูแลเห็ดดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีมีดอกมีดอกให้เราได้กินอ่ะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหมอืมนะคะ แล้วเราจะต้องมีการดูแลเห็ดยังไงบ้างคะ
รดน้ำเช้าเย็นค่ะ
รดน้ำเช้าเย็น ซึ่งก็คือเราเนี่ยเป็นคนรดน้ำด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ลำบากไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ลำบาก
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ก็ชื่นชอบเหมือนเช่นเดียวกัน
ค่ะ
โอ้มีความภูมิใจที่เห็ดของเราออกดอก แล้วก็นำเห็ดเนี่ยไปทำอาหารให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับพี่ๆได้กินใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างน้องๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีเวลาว่างเนี่ยลองดูซิว่าการเพาะเห็ดเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าแค่เพียงมีมีมีก้อนเห็ดรดน้ำแล้วก็รอเห็ดออก พอเห็ดออกเอาไปทำอาหาร แค่นี้ก็ง่ายแล้ว เราคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงไกลตัวไหม เป็นเรื่องง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะน้องๆเขาได้บอกเลยนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ไกลตัวทุกคนสามารถทำได้ เดี๋ยวเรานะคะไปดูในส่วนของแปลงผักใช่ไหม
ค่ะ
นี่แปลงผักที่นี่เขาก็น่าสนใจเดี๋ยวให้น้องกิ๊กพาไปดูกันค่ะ มาขอบคุณมากนะคะเด็กๆ และนี่นะคะนักแปลงผักของน้องๆนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะไม่ใช่มีแค่เพียงการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเพาะเห็ดเท่านั้นค่ะ เรายังมีแปลงผักสวยๆนะคะ ให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่ความสวยงามเท่านั้นอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
นี่เป็นผักปลอดสารพิษ แล้วก็ได้มีการนำในส่วนของมูลสัตว์ต่างๆ ที่เราเลี้ยงเนี่ยก็นำมาเป็นปุ๋ยที่นี่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินพาพี่เดินชมหน่อยสิว่ามันมีผักอะไรบ้าง นี่เริ่มจากแปลงแรกเลยค่ะ แปลงแรกนี่นะคะ
ต้นหอมนะคะ
แปลงแรกเป็นต้นหอมนะคะ
แรกต้นหอม
ซึ่งแปลงผักต่างๆ เหล่านี้นี่นะคะ ก็คือว่าน้องๆเขาก็จะเป็นคนดูแล อย่างเช่นตรงนี้นะคะ น้องๆเขาก็กำลัง ดึงวัชพืชดูแล ในแปลงของเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือน้องๆจะจะเป็นคนมารดน้ำมาให้ปุ๋ยมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ
ทำทุกอย่างเองหมดเลย
ค่ะ
พี่นิวว่านะ แปลงผักที่โรงเรียนเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะได้ความรู้นำไปปลูกที่บ้านได้ด้วยปะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า คุณครูจะสอนในห้องก่อนนะคะ ว่าปลูกอย่างนี้
ค่ะ
ผักชนิดนี้ปลูกยังไงต้องให้ปุ๋ยยังไงเราถึงจะลงมือปฏิบัติเองค่ะ
อืมอ่ะอันนี้แปลงต้นหอมแล้วตรงนี้เห็นใบใหญ่ๆนี่มันต้นอะไรคะเนี่ยนะ
คะน้าค่ะ
คะน้าโอ้โหงามมากเลยอ่ะนี่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็ไม่มีการใช้สารเคมี เพราะว่าดูจากบริเวณแล้วก็คือหญ้าขึ้นปกติค่ะไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้ามีไม่มีการใช้ ยาฆ่าแมลง ตรงนี้ค่ะ เห็นเป็นซุ้มๆนี่คืออะไรน้องกิ๊ก
แฟงค่ะ
แฟง ที่เอาผลเข้ามาทำเป็นต้มต่างๆต้มจืดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราได้ลองชิมแฟงจากต้นนี้เลย
จี ค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้มันโตก่อนนะคะเพิ่งปลูก
อ๋อ มันเพิ่งจะพันยอดเนาะ
ค่ะ
มีคะน้ามีแฟงมีตรงนี้อะไรสวยจังเลย
ผักกาดค่ะ
ผักกาดเราก็สามารถเอาไปผัดเอาไปต้มได้เนาะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้อยากให้ได้มาสัมผัสบรรยากาศของที่นี่คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่น้องๆเนี่ยไม่ใช่แค่จะได้เรียนทฤษฎีในห้องเรียนแค่เพียงอย่างเดียวนะคะนี่ทุกคนสามารถที่จะมาหยิบจับ พืชผักต่างๆได้จริงๆมีการลงมือทำจริงๆพรวนดินจริงสัมผัสกับพื้นดินสัมผัสกับต้นไม้สัมผัสกับต้นพืชจริงๆซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิถีในการเรียนรู้ของโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะคะที่สอนให้น้องๆเนี่ยใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็ได้มีการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้โอ้ตรงนั้นเขียวชอุ่มมากเดี๋ยวไปดูหน่อยซิว่ามันเป็นแปลงอะไรอันนี้ต้นอะไรคะน้องกิ๊ก
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้ง เป็นเขาเรียกว่าเป็นผักพื้นฐานดีกว่าสำหรับทุกๆครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปผัดก็ได้ แบบนี้น่าจะเป็นผักบุ้งจีนป่ะคะ
ค่ะ
นี่ก็ไปผัดได้อร่อยเลยทีเดียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะปลูกฝังให้กับเด็กๆเยาวชนนะคะในเรื่องของการที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้จริงๆได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงๆซึ่งที่นี่สอนให้หนูๆแล้วก็เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืมอยากให้อยากให้น้องกิ๊กเนี่ยได้ฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงในเรื่องของการที่เราได้มีการใช้เวลาว่างในการลงมาทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงสำหรับใครที่สนใจในเรื่องนี้
สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราก็ลองปฏิบัติทำดูนะคะ อาจจะทำง่ายๆก่อนจากการปลูกผัก แล้วเราค่อยเลี้ยงสัตว์ไปนะคะ แล้วเราจะเกิดความภูมิใจในตัวเองค่ะ
อืมนี่นะคะความภูมิใจที่ได้รับประทานสิ่งที่ทำขึ้นมาเองปลูกผักเองแล้วก็ที่สำคัญนะคะภูมิใจที่เราสามารถที่จะนำปรัชญาของในหลวงมาใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริงแล้วก็ได้มีการลงมือทำอย่างจริงๆด้วยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะไปดูฐานเศรษฐกิจพอเพียงฐานต่างๆของน้องๆกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้น้องกิ๊กเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของเพื่อนเอออีกหนึ่งอย่างนี่ในมือของนิวเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาอเนกประสงค์ที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกิจกรรมของน้องๆที่เขาได้ทำขึ้นมาตรงนี้มีมีไปจำหน่ายข้างนอกด้วยไหมคะ
มีครับ
มีไปจำหน่ายด้วยเป็นการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในโรงเรียนด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นฝีมือของน้องๆที่เป็นคนทำด้วย
ครับ
นี่อ่ะคุณผู้ชมคะสิ่งนี้มันจะสามารถต่อยอดนะคะให้น้องๆที่ได้มีการลงมาเรียนรู้ลงมาได้ทำได้จับได้ต้องได้จริงเนี่ยสามารถที่จะนำพัฒนาไปสู่การทำอาชีพหรือว่านำไปพัฒนาสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาได้ด้วยเป็นการสอนให้เกิดผลได้จริงด้วยนี่นะคะประโยชน์ของการที่เรามีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นั่นเองค่ะอ่ะน้องกิ๊กถึงคิวน้องกิ๊กแล้วเป็นตัวแทนของเพื่อนๆหน่อยช่วยฝากนะคะถึงเพื่อนๆทางบ้านในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นิดนึงค่ะ
การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่จำเป็นต้องทำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เราต้องทำตามสิ่งที่เราชอบก่อนนะคะ อย่างเช่นกิ๊กชอบเล่นกีฬาเราก็เล่นเล่นเล่นกีฬากับเพื่อนๆ
อืม
หลังจากเล่นกีฬาเสร็จเราอยากทำกิจกรรมอะไร เช่น เราอยากปลูกผักเราก็ไปปรึกษาครูอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็เกิดผลประโยชน์ออกมาเราก็สามารถ
นำมาทำอาชีพได้
ค่ะ
อืมนี่นะคะคุณผู้ชมคะน้องๆที่ชมอยู่ในรายการตอนนี้เนี่ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องทำตาม เพื่อนๆของน้องกิ๊กก็ได้ เรามีอะไรที่เราชอบอยู่ในใจ บางคนอาจจะชอบอย่างเล่นกีฬาแบบนี้ใช่ไหมหาเวลาว่างในการเล่นกีฬา หรือว่าชอบศิลปะ หาเวลาว่างในการไปวาดเขียนวาดภาพอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มันเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ค่ะ เพียงเท่านี้น้องๆเองก็จะมีชีวิต แล้วก็มีเวลาว่างที่เกิดประโยชน์ แล้วก็เป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตของตนเองได้อีกทางหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะพี่นิวก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะคะ ที่วันนี้พาพี่นิวแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้ไปท่องเที่ยวกันกับฐานกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเด็กอวดดีแล้วค่ะ นิวนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย